สวัสดีครับสาระพันคลิปเรามาดูเทคโนโลยีเครื่องตัดหญ้ากันต่อนะครับ อันนี้ผมถือว่าเป็นเทคโนโลยีก็แล้วกันนะครับ ระบบจ่ายน้ำมันเครื่องหล่อลื่นเนื่องจากเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับ การหล่อลื่นก็จะต้องเนียบนะครับเพราะว่าไม่ใช้สองทีใช้น้ำมันเครื่องหล่อลื่น น้ำมันสี่ทีนะครับน้ำมันเบอร์สามสิบ สี่สิบเกรดรวมนะครับ ถ้าสองทีน้ำมันเบอร์สิบ นะครับ ก็จะเป็นฟิล์มบางๆนะครับสองทีอันนี้เราพูดถึงเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับเทคโนโลยีที่ Honda ทำเป็นต้นแบบนะครับ อะไรอันนี้คือยำ สามสี่ เครื่องนะครับ แล้วก็จะแกะ เอามาพูดนะครับ อาจจะรกหน่อย อตอนนี้เนื่องจากติดสงกรานต์นะครับสงกรานต์ผ่านไปแล้วก็ออเดอร์ อะไรมารอนะครับ รอที่จะประกอบแล้วก็ present ไปด้วยนะครับวันนี้ได้ลูกสูบมานะครับ ยี่ห้อ อะไรไม่รู้นะครับ ลูกสูบมีหลายไซส์นะครับแสดงว่าเราไม่ควร เราไม่คว้านคว้านไม่ได้นะครับมันเป็น เสื้อศูนย์เป็น ครกแบบนี้นะครับ ก็เท่าที่ดูในออนไลน์ก็จะมีสามสิบเก้ามิล สี่สิบมิลนะครับผมใช้เวอร์เนียวัดดู จากลูกสูบเดิมที่ติดมากับรถ กับเครื่องนะครับก็ การสึกหรอก็หายไปนะครับก็ ทำให้กินน้ำมันเครื่องนะครับมีความหลวมสตาร์ทติดยากอะไรอย่างนี้นะครับ ปัญหาก็คือ การออกแบบเขาทำสลักมาฟิตยังไงออกไม่ได้นะครับก็ต้องไปอัดออกนะครับอัดสลักตัวบนนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะประกอบก่อนก็เอาเทคโนโลยีน้ำมันเครื่องนะครับสำหรับคลิปนี้ น้ำมันเครื่องที่เติมเข้ามาห้องแข้งห้องนี้นะครับด้านล่างนะครับ นี่นะครับยกออกเลย คุณได้ทำแน่นอนนะครับกรณีที่ สายพานขาดนะครับสายพานขาดใส่ไม่ได้นะครับต้องถอด เกือบทั้งหมดเลยนี่ครับสายพานขาดแบบนี้ น้ำมันเครื่องเติมเข้ามานี่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ พอประกบเข้าไปกับเสื้อสูบอย่างนี้นะครับขันน็อตเข้าไปมันก็จะส่งขึ้นมาเลี้ยง ส่งขึ้นมาเลี้ยงกลไก กระเดื่องกดวาล์วมัน มันส่งขึ้นมายังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่รู้รู้ไว้ใช่ว่านะครับ ก็น้ำมันเครื่องที่เติมเข้าไปนี้นะครับ ถ้าท่าน จับไอ้แข้งตัวล่างขึ้นมานะครับอย่างนี้ อ่ามันก็จะมี ห้องนี้เป็นห้อง อ่าตับเป็ดห้องข้อเหวี่ยงนะครับข้างในมีลีดวาล์วนะครับลีดวาล์ว มองเห็นไหมครับ นี่นะครับลีดวาล์วก็คล้ายๆกับ นี่นะครับ รูนี้คือ อแผ่นลีด นะครับ กดลงไปมันก็จะ เปิดนะครับแล้วก็คืนตัวมันก็จะปิดนะครับก็คือวันเวย์ ให้น้ำมันเข้าไปได้ทางเดียวพอเข้าไปตรงนี้แล้วมันก็จะออก มารูด้าน ด้านนี้นะครับนี่นะครับรูนี้ รูนี้ ต่อไปไหน นะครับ รูนี้ก็จะ ใช้สายยางดำๆเส้นนี้นะครับประกบเข้าไปเมื่อประกบกันอย่างนี้นะครับ สายยางตัวนี้ก็จะแหย่เข้าไปในรู อย่างนี้นะครับ ส่งขึ้นมานี่ข้างบนนะครับ ส่งขึ้นมายังไง เมื่อเราใส่ ข้อเหวี่ยงนะครับ อ่านี่นะครับใส่ข้อเหวี่ยงเข้าไปกรณีที่สายพานขาดเราต้องถอด งั้นมันใส่สายพานไม่ได้นะครับ นี่นะครับสายพานสายพานราวลิ้นนะครับก็จะไปขับ วาล์วข้างบนนะครับ สายพานนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นขั้นบันไดเกี่ยวน้ำมันเครื่องขึ้นไปด้วยนะครับพร้อมกับวิสาดสองตัวนี้นะครับใบพัดสองตัวนี้ตีน้ำมันส่งขึ้นไปกระเด็นกระดอนขึ้นไปข้างบน พร้อมกันนั้นน้ำมันที่เติมเข้าไปนี้ก็จะผ่านลูกปืนนะครับ ผ่านลูกปืนตับเป็ดตัวนี้ลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับเข้าไปในห้องนี้ มันก็จะแบ่งเป็นสองห้องนะครับห้องนี้ ยกออกมาก็จะเจอลีดวาล์ว นะครับ เมื่อข้อเหวี่ยงหมุนนะครับ นี่นะครับ ไอ้ตรงก้านนี้นะครับ ก้านสูบนี้ก็จะไปกดกระแทกน้ำมันนะครับให้ไปผ่านลีดวาล์วนะครับเข้าไปในช่องนี้ นะครับ เข้าไปแล้วกลับไม่ได้นะครับมันก็จะออกมานี่ ออกรูนี้ ต่อใส่สายยางส่งขึ้นข้างบนนะครับ อ่า ตรงนี้อาจจะใช้ทั้งตับเป็ดนะครับปัดตับเป็ด นี่นะครับประกบกบเข้าไปอย่างนี้ พอมันหมุนอย่างนี้ ตัวที่ช่วยตีน้ำมันก็มีตับเป็ดนะครับตับเป็ดสองตัวเขาเรียกตับเป็ดนะครับ แล้วก็ก้านสูบตรงนี้อยู่ตรงรูพอดีเลยตรงกลางพอดีของลีดวาล์วนะครับ พร้อมกันนั้นห้องนี้เป็นห้อง ที่ต่อใส่เสื้อสูบนะครับ เมื่อลูกสูบเลื่อนลงนะครับ ไอ้ก้านนี้ก็ตีช่วยอยู่แล้วนะครับ ลูกสูบเลื่อนลง ก็จะมีการดันอากาศนะครับจาก ลูกสูบนะครับลูกสูบเลื่อนลงก็มีแรงดันของอากาศด้วยนะครับดันเป็นอีกแรงหนึ่ง ส่งให้น้ำมัน ผ่านลีดวาล์วออกรูนี้แล้วกลับไม่ได้นะครับก็จะส่งขึ้นมาตามสายนะครับ ส่งขึ้นมาตามสายยางนี้สายยางนี้เวลาซ่อม service ก็ต้องดูด้วยนะครับ อาจจะใช้มืออุด แล้วก็ใช้ลมเป่า เช็ครั่วนะครับ ก็ส่งขึ้นมาบนฝาสูบตัวบนเนื่องจากมันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับแต่บางรุ่นแยกฝานะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับแยกฝาสูบ มีบางรุ่นนะครับแยกฝาสูบรุ่นนี้รุ่นอะไร นอกนั้นของก๊อป หรือ Honda เองนะครับอย่างนี้ก็ Honda ก็เป็นครกเป็นตัวเดียวกัน ไม่มีแยกนะครับคว้านไม่ได้ นะครับ น้ำมันขึ้นมาแล้วไปยังไง เอาฝานี้ดีกว่านะครับดูฝานี้เมื่อส่งขึ้นมาแล้วนะครับ จากเทคโนโลยีของลีดวาล์วนะครับ ในเครื่องยนต์สองจังหวะก็จะใช้ลีดวาล์วกั้นตรงคาบูคาบูเรเตอร์นะครับ สมัยก่อนเป็นโรตารี่วาล์วนะครับทุกวันนี้ก็ลีดวาล์วทำงานดีแล้ว Honda เอามาใช้กับเทคโนโลยีตัวนี้เทคโนโลยีของลีดวาล์วมาใช้กับ ในการปั๊มน้ำมันเครื่องขึ้นมานะครับเข้ารูนี้นะครับ เดี๋ยวผมแหย่ไม้ให้ดูก็จะมองเห็นข้างในนะครับว่ามันไปทะลุตรงไหนนะครับ มองเห็นไม้ไหมครับ กล้องโฟกัสก่อนนะครับ อ่าไม่เห็น อ่าถือว่าเห็นแล้วกันนะครับเดี๋ยว เดินเปลวไฟฉายก็ลำบาก นี่นะครับทะลุมานี่ ออกรูนี้ ล้นมาตาม อ่า ส่วนนี้นะครับส่วนของฝาสูบนะครับด้วยเขาจะมีฝาครอบวาล์วนะครับนี่เรียกฝาฝาครอบวาล์วนะครับ อีกทีหนึ่ง ปิดอย่างนี้ ขออภัยใส่ไปใส่มานะครับเมื่อเอาฝาครอบวาล์วมาปิดนะครับ ฝานี้ก็จะทำเป็นสองห้องนะครับ อันนี้ก็คือเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งก็คือเทคโนโลยี ที่ ใช้กับท่อหายใจนะครับ นี่นะครับ ผมแหย่ให้ดูว่ารูนี้มันทะลุไปโน่นนะครับ เห็นไหมครับ ทะลุกลับไปที่เดิมนะครับ แต่ มันจะกลับไปเลยยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าที่ฝาครอบวาล์วจะมี ชิ้นส่วนที่บังคับน้ำมันนะครับ น้ำมันก็จะล้นออก ตรงนี้ใช่ไหมครับ เข้ารูนี้ ด้านข้างนี้นะครับ ออกมานี่ล้น ล้นมาจนเต็มห้องเลยนะครับข้ามไปนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าซีลมันกั้นอยู่นะครับซีลมันกั้นอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ คนละห้องนะครับ ก็ เมื่อมันเยอะนะครับ น้ำมันก็จะไหลเข้าไปใน ช่องนี้นะครับ นี่นะครับ เข้าช่องนี้ เขาก็เจาะรูพวกนี้เป็นรูทะลุหมดเลยนะครับเสาสี่ต้นนี้นะครับ นี่คือเทคโนโลยีที่บางทีผมพูดไม่หมดนะครับ รูมันทะลุนะครับทะลุไปเป็นห้องนี้ ข้างในมีตะแกรงไม่ได้ถอดให้ดูเดี๋ยวก็จะงงไปใหญ่นะครับชิ้นนี้มาจากไหน ข้างในมีตะแกรง นะครับตะแกรงกรองหยาบนะครับมองเข้าไปก็จะเป็นตะแกรงลวดนะครับ น้ำมันเครื่องก็จะผ่านตะแกรงดักพวก ชิ้นส่วน สิ่งสกปรกที่ชิ้นใหญ่นะครับ พอเสร็จแล้วเข้าไปแล้วก็จะออกรูนี้ตรงนี้มียางกันด้วยนะครับรูรูนี้ไปประกบลงไปมันก็จะไปตรงกับรูที่จะกลับไปที่เดิมนะครับคือช่องนี้ ใส่ยางกันไว้อย่างดีนะครับให้ไหลไป ทิศทางเดียว ยางตัวนี้ ยางตัวนี้แกะได้นะครับ นี่นะครับมีหู หูล็อกไม่ให้หลุดด้วย อ่า ก็เป็น เมื่อน้ำมันหล่อลื่น เบ็ดเสร็จแล้วก็จะอ่า ลูกสูบมันเคลื่อนไปเคลื่อนมาเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงเกิดแรงดันนะครับแรงดันอากาศภายในหรือความร้อนน้ำมันเครื่องขยายตัวนะครับของเหลวขยายตัวนะครับก็จะ หาทางระบายออกก็คือที่ฝาครอบวาล์วตรงนี้ก็จะมี ท่อหายใจนะครับออกรูนี้นะครับ ผ่านกลไกต่างๆผ่านตะแกรง กรอง นะครับ อ ออก ที่เป็นไอนะครับก็จะกันไม่ให้น้ำมันเครื่องออกจะออกได้ก็เป็นไอไอน้ำมันเครื่องนะครับออกรูนี้ นะครับ รูนี้ก็จะต่อวกไปที่กรองอากาศนะครับ อากาศก็จะดูด ผ่านคาร์บูเรเตอร์เข้าไปเผาไหม้อีกรอบหนึ่งเพื่อไม่ให้ออกสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ บำบัดไอเสียในตัวด้วยนะครับ ส่วนรูนี้ของเหลวที่เป็นน้ำมันเครื่องก็จะ เมื่อเข้าไป ระบบจัดการมากๆก็จะออกรูนี้ไหลย้อนกลับไปลงแข้งนะครับห้องแข้งผ่านรูนี้นะครับทะลุออก ด้าน โซ่ราวลิ้นนะครับสายพาน สายพานราวลิ้นนะครับไม่ใช่โซ่ราวลิ้นนะครับ เป็นครบวัฏจักรนะครับ สรุปว่าน้ำมันเครื่องก็จะเข้าห้องนี้ ผ่านลูกปืนนะครับมาห้องนี้ เมื่อลูกสูบเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลง ทำงานนะครับลูกสูบ เคลื่อนตัวนะครับก็จะดันผ่านลีดวาล์ว เยอะเกินเลย นี่นะครับ ตับเป็ดก็ตีก้านสูบตรงนี้ก็ตีนะครับตีน้ำมันผ่านลีดวาล์วออกรูนี้นะครับด้านล่างผ่านสายยาง แล้วขึ้นไปข้างบนนะครับก็มี กลไกตัวนี้เข้ามาช่วยนะครับในการเจาะรูตัวนี้ก็จะออกแบบมาอย่างดี ไม่ธรรมดานะครับเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะการออกแบบนะครับ การถอดประกอบก็จะเป็นคลิปต่อไปสำหรับนี้คลิปนี้ก็เป็นเทคโนโลยีเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับระบบ การหล่อลื่นของน้ำมันเครื่องนะครับ เออก็ รู้แล้วเก่งแล้วก็ดูดูผ่านๆไปนะครับ ก็ให้รู้ว่าน้ำมันเครื่องมันไหลไปไหนหล่อลื่นยังไงนะครับ ทุกครั้งแนะนำว่าก่อนใช้งานเปิดดู นะครับนี่ เปิดดูน้ำมันเครื่องเสมอนะครับสี่จังหวะงั้นก็จะอายุสั้นนะครับน้ำมันเครื่องไม่มีก็คือพังนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับคลิปต่อไปเป็นการประกอบนะครับซื้ออะไรมาครบแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปที่ประกอบเพื่อจะเอา เรายำจะเอาไปใช้งานให้ได้สักเครื่องหนึ่งสองเครื่องนะครับ สำหรับคลิปนี้คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ